คาถาพลิกชีวิต หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ปกป้องจากภยันตรายทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปะมุจจะสุ ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรมทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากภยันตรายทั้งปวง ผู้ปองร้ายจงพ่ายแพ้ไป ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว ดังพระอาทิตย์และพระจันทร์วันเพ็ญเทอญ